ป้อนเจ้าเขานี่สิ ตามไปได้ของนาง
บ่ไว้อันนั้นไว้
สบายดีพี่น้อง
บ่ให้มันซื่อๆได้
สบายดียามแลงๆ
มันมีคิดมัน ไปปวดมา
ลูกไผ่กับลูกชายแต่งข้าว นึ่งข้าวแต่งข้าวสู่กินพี่น้องงามอุ่นแล้วน่ะนะ
เนี่ย
ย่างหมูน่ะ
มันกินข้าวนี่นะ
ยังยังถือว่านะคือบันกอมีสอง
เออมันก็สองค่ะ
อย่าแยกกัน ใบก่อน
เดี๋ยวกันลุง
กูกินแล้วแต่เว้นพู แม่บ่ได้กินน้ำดอกต้องใส่เนื้อ
คือบ่ไว้ตาเลย
แกงขี้เหล็กก็ได้ ฝนมาพี่น้องฝนตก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 
ผมก็เปิดไปแล้ว
ไม่ดีหรือเปล่า แกงหน่อไม้ซีมือ
แค่ทำไมต้องใช้ด้วยมัน
หญ้าแพทเอ้ยแกงขี้เหล็กเขาก็ว่าไปทีบ
มามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน อันนี้แล้วเขากินกินพร้อมครอบครัว
ว่าวแล้วแล้วก็หลายกูก็ได้
มันบอกกิน
สงสัยยังบ่พอโอ้สิเอามาถอนดีกว่า โอ้แม่ว่าให้ไปกวดขยะอยู่ข้างทางให้แม่คนเพิ่นมาล่ะ
อ้อมขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
อ๋อไม่แกง
สิเมื่อบ่มื้ออื่นน่ะหรือจังใด ฮะ
ฟังว่า
ต้องอยู่ที่
เสื้อผ้านำเอามาน้อยแท้
มาสองจุด
เนี่ยของน้อยนี่นะ
ของอีร้อยก็เป็นเท่าใดห้องห้องอ้ายก็สูตรเก่าก็มี
เล็ก
เกงในเสื้อในก็ยังว่าใส่ซักโลด ก็ซ้ำแม่คันแม่แช่เครื่องไว้ก็
เราเราสิลงมาอยู่นะวันที่สิบสี่
คันสิซักนะคันสิซักกันแม่แช่ไว้ก็ฮุบใส่ขู่นะไว้เครื่องแม่แช่นั่นก็ซ้ำนะ แกงขี้เหล็กแล้วก็ลาบ ที่เอามาแต่งานพี่น้องนี่ ตอนนั้นแหละเขาห่อให้นี่แกงขี้เหล็กสีมือเจดำ อันนี้ปิ้งตั้งแต่มื้อใด
กินเป็นบอกอย่างเล็ก
ปิ้งเครื่องในหมูมีอยู่บ่ลูกอยู่บ้านนะ
นั่นเหรอ
ขี้เหล็ก
นี่
อ๋อก็หา
ฟังเหลืองอ่ะ
คอยเปิดอันนั้นอยู่เฮ้ย เปิดนี่ก็โหลดเครื่องบินอยู่ หากได้กินอยู่บ่เลย เอามาแกงกินอยู่บ่
ถามบอกกินเป็นบ่เขาแต่ก็มีอยู่คู่บ้านเนาะ
แต่ก็กินเลยแต่ทำไมมามันขมอยู่
อืม
แล้วคมอยู่บ่เลยซิมึงด้วย หยาหยาแพทย์เห็ด มันคมติเฮ้ย
กะบอกขมปานไหน
คันเห็นเหย็นน้ำกับบ่คมแน่ไปเลยผลก็ได้ โอ้ย
โอ้ยคนแหลนกาย อื่นทำไปเศร้าได้อื่นร้ายอยู่บ่
ฝนตกเหมือนกัน
ฝนตกแห้งได้ทางบ้านมันสิแห้งอยู่
มันเคยแห้งบ่
ปิดเสียงโทรศัพท์มาเลย
เออคนแห้งวะ คันสิเมื่อก็อย่าลืมแม่บอกเลย
ฮะ
หนังหนังเข้มตัวใดอยู่ในสายตัวขูดอันนี้แหละนะ
แล้วจะหอยนะบอกหรือตัว
ตัวหอยอยู่ก็เอาตัวนี้ก็เอาแล้วก็ ทงเนื้ออันทงเนื้อพูดเคยนะเฮ้ยจะว่าหันเห็ดหรอวะ
มันหายเลย
พูดคั่วมาแตนาบ่าวดาวนะก็ยัง
เอาบ่
เห็ดละซะบ่
ห่างเขาไปติ้ม
กับเนื้อมื้อหันเด้แบ่งไว้ซ้ำซ้ำซ้ำสามนิ้วนี่นะ
บ่กิน
มัน
ใน
มันหอย
ไปหาหมกเกลือถูก
ตู้ค่ะ เอาไว้จำหีดมื้อนั้นก็บ่ได้ซอยเบิดหันเด้
เจ้าบ่ได้กินบ่เจ้าบ่กินบ่เขา
ข้อยว่าสิกินกับหยัง ข้อยกินแล้วข้อย
เนี่ย
ข้อยกินแล้วข้อยมาข้อยกินนะ
หมูหมูเออ
แม่เขาปุด
ตอนนี้ดำแกงอันขี้เล็กเนาะข้อยกิน
เขาพูดมันอ่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง แซ่บบ่
ปากเหลืองแห้งค่ะ
ปาดโถ แม่นบ่
เอาไว้ในตู้เย็นแต่แก่มื้อค่ะ โอ้มันเกี่ยวกับข้าว
ฮ่า
บ่คมหรอกประดามแกงเถื่อน
เอ้ย
เถื่อนเถื่อนละคมได้ เถื่อนบ่คม เกี่ยวนะคมไม่เคยกินหรอกนะคม
ต้องมาอิ่มจะลูกหือ
เดี๋ยวบอกกินเขาได้เลยกินแต่แนวกิน
ชื่อบ่บอก เวลากินน้ำพ่อแม่ใหญ่พ่อสาวพ่อสาว
กินจังไง
บ่ให้บึบบึบบับบับคืออยู่เฮือนเฮา
นี่มันก็จำแจ่วถั่วแจ๊บ กินไว้แบบนี้ได้คือกัน
เบิ่ง
เวลากินกับเมียสองคนเด้เราบอกกินนำไปได้ยังไง
เจ้าไผคือกันเนาะ
เรากินกับร้านเราแบบนั้น ก็มันต่อเอง
เอาเอาใส่น้ำใส่น้อยแต่ บอก
จักเลย
เออ
หัวเราซอยตอนไหนน้อยหนึ่งเราซอยเห็นตอนไหนน้อย
เอาประมาณ
โอเคได้ได้กินขนาดบ่ได้กินข้าว ลืมเอาน้ำขึ้นมา
นี่แต่ตอนพักด้วยนี่ เขาปรุงกับน้ำ เป็น ที่เนี่ย
จับเอาดีๆก่อน
หมดแล้วงานบัดนี้ เออยังงานลุงเทิน
ยังเฮงเด้อจ้าเอ้ย งาน
ยังงานป้าเทิน
งานประเสริญสิผูกแค่นั้น
งานแม่ยายสอน
สิผูกแค่นั้นไอเซิร์นทำงานมันจะซ้อนอีกที่เศร้าเมื่อเอิญเอาตะแรง งานลูกใส่ปลาโย ผูกแขนเอาทิ้ง ขาหัวสามตัวคน
แบ่งกันที่
ไป ไปซ้อนละ
โทษ
ตอนไปเที่ยงยังไง
ตอนเที่ยงแล้วบอก เอาก็เดี๋ยวงาน
เนี่ย
มาทีเถอะ
อ๋อ
มาที งาน
อ่ะ
ว่า เออไม่เป็นไร
จังเลย
อีกนะ
ซอยตอนหน่อยลีลอนแต่ว่าจะบ่เห็น
มาเลยคือบ่มีแค่แค่ลาย
โอ้ย นั่นแหละ จะแกงใส่ไข่มดแดง ก่อนลืมซื้อมาเห็นอยู่ในตลาดปากซอง
แข่งเอาหนักมากินนะ
เฮ้ย
มันได้แพงน้อยเดียวหาสิบพัน น้อยเดียวแปดสิบบาท
น้อยเดียวแสน
อืมดื้อจับเดือแจวนะเด้อ อ้าวเราก็อุ้ยอิ่ม
สวยเหรอ
อืม ตัวนี้
เฮ้ยเบิดเหรอ
อืมมันเบิดแล้วก็เบิดเลยเบิดกับกิน ทำบ่ลวกก็มันแข็ง มันลำบากลำบาก
น้
มีการกล้วยยังอยู่อีกบ่มี
เบิดแล้ว
ยังเหรอ
ไม่ใช่
เอาไปลวกที่ไหน
บ่บ่บ่มากินเลยลูก มันอยากสิกินข้าวปุ้นซื่อๆอิ่มแล้วค่ะ อัน
ตอนนั้นเขาเอาไปเทให้ไก่นะ
มื้ออื่นสิลวกตำ
เขาจับแล้วมันแข็งเบิด
อืม
สิลวกตำ อยากแข็ง
มันจะจืด มันจะจืด
มันแนมอย่างเหนียว
อยากจืดโพดบ่
อืม
เอาเหรอ มันแนมอย่างเหนียว
ข้าวปุ้นมาแต่บ้านนาหวาเด้อพี่น้องบ่แม่นเอามาแต่งานดองเลยนะ น้องสาวกุ๊กอันบ่อนเฮาไปกินข้าวปุ้นมาเด้แต่งให้น้องแคทถือมา อันขนมก็เอาให้เนาะ มันกินบ่ได้แล้วคันบ่อุ่นซะก่อนมันแข็ง
ขนมนะเขากินแต่ใสมัน ใส่เนื้อเรื่องอะ
แล้วก็อุ่นไว้
อันนั้นมันแล้วอัน อืม
เข้าตู้เลยเนาะเฮ้ยบ่ต้องอุ่นเนาะ
อืม
ใส่มะพร้าวใช่
ใส่ถั่วเหลืองอะ
แช่แช่มากไปทั้งมา
โอเค
เอาไปอุ่นกินใส่ อันนั้นมาอุ่น
เบื่อมาเลย
กินใส่
เที่ยง
ผล
บ่ใช่แซ่บ
มันมาแห้ง
แซ่บบ่ล่ะ
อืมธรรมดา
ใช่กำลังอันนั้นเนาะ
ปลาเม่ ปลาเม่บ่ละหรือหรือปาน หรือเจนาดำหรือเจริวบ่ แม่ครัวหลายเด้
ไปกินน้ำไก่เนาะ
หลับสุกหาแซ่บนะจ๊ะ
ขำมาเขาอยากนอนทำผู้ชมเอ้ย
แค่นี้แหละ
อยากย่อย่ออันนั้นน้ำเขาบ่ เอา
อืมเนาะ
เคยลายนะเป็นถึกๆ
อืม
<laughs> ลายอะไรนะ
ว่าแล้วว่าตอนห้อง
บอลล่างหวยกะลี่ล่างนี่ก็พอ
ซ่านเขาจับมาตั้ง
หาทามเสือยังบ่เห็นไปถามเขา
เฮือนพ่อกับแม่ร่างในเฮือนลูก
ร้านตรงหนองหนามี
แม่ว่าสิชวนอันพากันมากวดเฮือนอยู่บ้านแต่ว่าอยากให้อยู่อยู่นะ
ปลอดภัยพี่น้อง
คือมาสนามบ่
ก็กวดนี่แหละ มาละท่านก็ก็ไปกวดเลย บ่นอนแล้วก็กวดแล้ว
สู้อยู่
บ้านสัญญาณบ่มี
เดือนละเทื่อยังดี
ก็กวดไว้บ่นอนกัน
เหมือนกัน
กดบ่ยากแล้ว ซื้อน้องใหม่ มาทูมา
ไม่ต้องสีน้ำลาย
อืม
มันยากกวดนั่นคันไม่ให้กวดแล้วมันเหนียว มันบ่ออก
แฮบแล้ว
ฉีดน้ำเลย
กระเบื้องนั่นมันเหนียวขี้ดินนั่น
เอาน้ำมันเข้าไปแล้วอ่างไว้แล้ว
ไปฉีดน้ำใส่
เนี่ย
เอาน้ำเขา เลื่อนนั่น แล้วก็เอามาทูแลนแล้ว เพื่อเรารวบเอาแล้ว
ตกนะจับเอา
เตียงน่ะก็บ่ได้แก่ออกมาล้างถูเตียงนอน เตียงนอนก็มีอยู่บ้านเนาะผุบ่เลย ซื้อพันหาตั้งแต่ หลายปีแหละตั้งแต่ ว่ามัน มันแต่คอยเป็นสาวบ่เลยไปซื้อก่อนนั้นน่ะ
ปี
ไปซื้อตอน
ผมมาคอยมาอยู่
เออแม่นแล้วเนาะ ซื้อตอน โอ้ได้สิบกว่าปีแล้วงามกับตัวสิบแปดสิบเก้า ก็สิบกว่าปีละ
แปลว่าอันม้อนม้อนหน่วยหน่วยดำๆตัวแบบแขกมูนนะเด็ดก็ได้ มันมันหวานมันม้วนตั้งแต่มันหกปี เฮาผ่านไอแคทนะเอาตุ๊กตามาให้เฮาแล้วเฮาก็ติดซับ เฮาได้จักปีแล้วแม่เฮาติดตุ๊กตา
มาใกล้เรื่องของคิดเอาคิดแท้
ตั้งแต่เฮาจักปีแหละตั้งแต่เฮาสองปีตุ๊กตาน่ะนะตั้งแต่เฮาสองปี
แค่
สอง
ยังอยู่บ่ทีนี้
ตุ๊กตาเลย
กินมันอิ่ม
เนี่ยตอนน้อยเลยผ่าน
จับบ่ได้
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สิบปีแล้ว
โอ้ความมันแบบ
มากินนะใช้คือกันให้คิดคักๆบ่ให้บึบบึบบับบับอย่าหมู่เฮาเบิ่งเฮามันบ่งาม แล้วก็ไปว่าเอ้ยอันนี้บ่ผัวนะ
สิบเก้ามันจะดูจะแบบจะได้
กินเอากัน <laughs>
กิน
สิรับนั่งอยู่กับพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
นั่งเผาพระเขา ตาเถอะเถอะอืมเดี๋ยวมาเด้อเด้อ ซ้ำมันสิซ้
เชื่อว่ายังบัง
เมื่อวานนี่คันคันลงกินน้ำคือท้อง
ำเด้หนังแนวกินอยู่ในถั่ว
ไม่ใช่
ลงบ่ไหว
ใหญ่นะ งุ่มอยู่นะ
อยากนอน
เอาเลยจากตัวสามบ่ เดี๋ยวเขามันอิ่มนะ
สองสอง
ซองมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้
บักละมาอยู่
บักได้ยังบ่มาติ
ยังเลาะอยู่ปล่อยมันเลาะนะ ก็ต้องมาซื้อเลาะนะ
บักด้า
ด่านี่มาด่านะบ่อยู่
อีอีเตี้ยอะไรกับบักกัน บักยังก็ เขาเอิ้นมาบักกิ๊บ
บักจื้อไอ้พ่อมาซื้อให้ว่าบัก
มีหาง
มอมมอมอย่าเกา
นิโม่
ว่าอืม
เทสมอไปข้างอุ่นแล้วลูกแกงขี้เหล็ก
หาอย่าเป็นอย่างนี้ซ้ำอันนี้
อุ่นแล้วมันเหาะเลยจังจังปง
เกลียดบ่
เขาเห็นเอียงกับแม่บีงัวบ่แม่ตัวตั้งในอันตู้เย็น
อันนี้สิเท
เป็นยัง
สนามไป ไปทงไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อน ยางกับเบิดมันซื้อมาอีก เฮ้ยไปทงน้อยๆ
หัว
ยางเบิด
มันบ่กินซ้ำเขา เป็นหอยอยู่เพื่อนแล้ว
หน้าบัดบัดปลา
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำติชม ไปแล้วคนก็ได้